สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้นะคะ อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับตัวท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคด้วย ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ให้ท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ท่านคิดคิดถึงแต่สิ่งที่ดีหรือพลังบวก หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวท่านนะคะ จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่าน และจะทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พบเจอสิ่งแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนก็คือท่านที่เกิดวันที่ ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นดูกันนะคะว่าในภาพรวมทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพของท่านในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากทางด้านการงานกันก่อนเลยเนาะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ การงานของท่านอาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ขอให้ท่านอย่าท้อแท้ ให้ทุ่มเท กับการทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้วยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่างานท่านจะล่าช้าหรือจะมีติดติดขัดขัดบ้างยังไงเนี่ย แต่เกณฑ์การงานของท่านเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดี มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดีอยู่นะคะ และในช่วงนี้ให้ระวังการที่จะมีคนคอยกลั่นแกล้งหรือนินทาว่าร้ายหรือพูดให้ท่านเสื่อมเสียเสียหายนะคะ ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดนะคะ อย่าใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็การพูดสื่อสารต่างๆเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในงานนะคะ แล้วก็ให้ระวังบุตรหลานลูกน้องอาจจะนำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ กับลูกน้องหรือผู้ร่วมงานนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้ท่านต้องอย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ แล้วก็ ต้องใจเย็นๆนะคะ ให้อดทนไว้นะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ้านาย หรือเอ่อผู้บังคับบัญชานะคะ ให้ท่านนอบน้อมอ่อมถ่อมตนไว้ก่อนนะคะ อย่าไปโต้แย้งแม้ว่าจะมีความเห็นที่ไม่ลงรอย หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็อย่าโต้เถียงนะคะ ให้รับฟังแล้วก็นิ่งๆไว้นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ การงานของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือว่ายังมีเกณฑ์ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ แต่ว่าขอให้ท่านเนี่ยทุ่มเทกับการทำงานให้เต็มที่อีกนิดนึงนะคะ สำหรับทางด้านการเงินนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะหาเงินได้ง่ายนะคะ ท่านมีเกณฑ์มีโอกาสดีนะทางด้านของการเงินนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ท่านที่มี งานเสริมหรืออาชีพเสริมนะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ๆ ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงได้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะคะ แต่ก็เสี่ยงพอประมาณนะคะ อย่าเสี่ยงเยอะจนเกินไปนะคะ เสี่ยงพอให้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็ท่านนอกจากนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะคะ ท่านจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็ท่านที่คิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะ ขอแนะนำว่าให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ หรือเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนไปแล้วได้ผลที่ไม่คุ้มค่านะคะ กับ ที่ท่านคาดหวังไว้นะคะ แล้วก็จะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ก็ให้พิจารณาให้ดีนะคะ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินอาจจะให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็เอ่อแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ แม้ท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาในช่วงนี้เยอะนะคะ แต่ว่าการเงินของท่านยังดีนะคะ ยังมีการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มีรายรับเข้ามาคล่องตัว สะดวกสบายอยู่นะคะ ไม่ไม่มี เอ่อ การเงินไม่ติดขัดนะคะ ยังถือว่าคล่องตัวหมุนเงินได้ดีนะคะ สำหรับทางด้านความรักนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ช่วง ช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านเนี่ยยัง รักกันดีนะคะ ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านเนี่ยอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงาน อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักของท่านยังดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่คนคบคนคุยเก่าๆที่ห่างหายกันไป จะหวนกลับมาขอสานสัมพันธ์กับท่านหรือมาขอคืนดีกับท่านนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่าน โดยอาจจะเป็นคนในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนที่มีคนแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็ให้ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ ศึกษากันให้ดีก่อนนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของโรคทางเดินปัสสาวะ ช่องท้อง โรคกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ช่องปาก เอ่อ แล้วก็สายตานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ให้ทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็อย่าเครียดมาก ให้หาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็พักผ่อนสายตาด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้มีสุขภาพที่ดี ไม่มีการเจ็บป่วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลมาเทมา อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ